อีพ่ออีแม่คือแนวใดนอบ้านเฮาที่ต้องจน หนูยังมีไอโฟน ในหมู่มหาลัยมีเบิร์ดแล้วเด็ก
มีโทรศัพท์ใช้ก็ดีแล้วเด้ชลลี่ เงินไปซอยพ่อแม่ติเป็นตาแน่กว่าบ่
ถึกแล้วลูก เฮาแค่พอมีพอกินก็พอแล้วเด้อ
บ่ได้อีแม่ หนูอยากมีไอโฟน หนูไม่ได้อยากเป็นคนจน ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เอาไปเลยสามรอบจบๆ โห แม่แกนี่รวยมากเลยเนาะ อยากได้ไอโฟนจังเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย ร้านไอโฟนห้าพัน สนใจไอโฟนค่ะ โถ ไอโฟนสิบหกห้าพัน เจอแน่เว้ยเดี๋ยวโอนเลย
เอ้ยจันเอ้ย เอ้ยจันอยู่บ่ เอาอีเชลลี่ อีพ่ออีแม่อยู่บ่
จ้าป้า อยู่จ้าอยู่ ป้ามารอนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวหนูไปเรียกให้ จ้า นู่นแม่มาแล้ว
โอ้ยอีสาวกรุงเทพอีสาวไฮโซ นี่เองจะมาซื้อโทรศัพท์ร้านนี้เหรอ ร้านเพจนี้เหรอ
ป้านี่ไม่รู้อะไรเลย
โอ้ยอีเชลลี่ระวังสิโดนหลอกเด้อ
ทำไมข้างในมันเป็นสบู่
ฮะ เกิดอะไรขึ้นชลลี่ เห็นไหมชลลี่ พี่บอกแล้วอย่าซื้ออะไรเกินตัว
นี่ลูกเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
เออหนูแอบยืมเงินแม่ที่เก็บไว้
เชอรี่ทำไมลูกทำแบบนี้ เราต้องใช้เงินจ่ายค่าไฟนะ
ก็หนูอยากมีเหมือนคนอื่นบ้างอะ
จะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อ้าว ลมอะไรหอบมาถึงนี่แล้วไม่จันหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คือฉันมาขอความช่วยเหลือจากเจ๊หน่อยได้ไหมอ่ะ ช่วงเนี้ยฉันอะลำบาก
อ่ะ พอไหม หรือจะเอาเพิ่มล่ะ วันหลังนะ ถ้าไม่มีตังค์นึกถึงอัวเป็นคนแรกเลยนะ โอเค อ่ะ นี่เซ็นเลย ไม่ต้องอ่านอะไรเยอะ คนกันเองทั้งนั้น อืมเซ็นเลย สวัสดี โอ้ไม่เห็นหน้าเห็นตามานานเลยนะนี่ เอ๊ะ เอ๊ะเลยกำหนดมาเยอะเลยนะแม่จันช่วงนี้ อ่า ในสัญญาระบุไว้ว่า ถ้าเลยกำหนดมาสิบห้าวันแล้วเนี่ยหรือ อ่า ดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งพันเลยนะนี่แล้วลือยืมไปห้าหมื่นนี่นี่รวมรวมกันแล้วนี่ โอ้หกหมื่นห้านี่ละลือรีบรีบคืนนะอืม
รีบคืนนะป้า ถ้าป้าไม่คืนอ่ะ บ้านป้าเละไม่เป็นชาติแน่
คือพ่อฉันมีอะไรจะบอก ฉันอะ คือฉันอะโดนเจ้าหนี้นอกระบบอะขู่มาจะทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำร้ายทรัพย์สินของฉันอะคุณตำรวจ
ใช่ใช่ใช่หนูก็โดนเหมือนกัน หนูโดนเพจหนึ่งหลอกอ่ะ ได้สบู่แทนที่จะได้โทรศัพท์
งั้นเดี๋ยวผมบันทึกประจำวันก่อนนะคะป้า โอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำนะคะทีหลังป้าจะได้ไม่โดนหลอก
จำไว้นะคะ
ในกรณีนี้ถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงในมาตรา สามสี่หนึ่ง หลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเฉพาะมาตรา สิบสี่จุดหนึ่ง เผยแพร่ข้อมูลเท็จประชาชนเสียหายที่ไม่ใช่การกระทำความผิดหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา โดยจะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ
มาตรา สี่ บุคคลใดให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินหรือกระทำการใด ๆ อันมีลักษณะเป็นการอำพรางการให้กู้ยืมเงิน โดยมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ข้อเสนอที่ดีเกินจริง สอง บังคับให้รีบตัดสินใจ สาม แอบอ้างชื่อองค์กรหรือบุคคลสำคัญ
หนึ่ง ไม่โอนเงินให้บุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือ สอง ตรวจสอบข้อมูลก่อนทำธุรกรรม ต่อไปจะเป็นเครื่องมือตรวจสอบเบื้องต้น
แรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ blacklistseller ดอท คอม ก่อนเลยครับ โดยหน้าแรกของเว็บไซต์จะแสดงข้อมูลรายงานล่าสุดเลยว่าผู้ค้าใดมีบ้างมีรายละเอียดให้ครบเลยนะครับ วิธีการตรวจสอบร้านค้านะครับก็ง่ายๆเลยครับ กดคำว่าตรวจสอบบัญชีผู้ขายนะครับ จากนั้นก็จะมีให้กรอกรายละเอียดครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัญชี โดยเราสามารถกรอกเป็นเลขพร้อมเพย์หรือว่ารหัส e-wallet ของร้านค้าที่ต้องการตรวจสอบ หรือจะลองค้นหาด้วยชื่อนามสกุลจริง ไปจนถึงเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะป้า ขอโทษนะพ่อ ขอโทษนะแม่ไม่เป็นไรลูก